เอา ฟัดกันทั้งวัน ฟัดกันทั้งวัน ฟัดกันจนผอมนั่นน่ะ ดูดิ เอา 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 ดู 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 ใครจะแพ้ ใครจะชนะ เอา เอา สรุปคือเล่นกันหรือฟัดกันจริงๆ เนี่ย หืม หืม เล่นกันจนตัวเขียวช้ำไปหมด เอา เอา ดู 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 พอยัง พอหรือยัง จะเช็ดตัวแล้ว เอา เอา ยังไม่พออีก พอยัง ไม่พอแล้วแม่เข้านอนแล้วนะ หยุด พอแล้ว พอแล้ว มา มา มาเช็ดตัว มา พอแล้ว พอแล้วลูก พอ พอแล้ว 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 เออ เออ พอ สงบ สงบ เออ พอ